สวัสดีครับเพื่อนทุกคนนะฮะวันนี้ก็มาไม่ลงทุนอีกแล้วนะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมก็จะมาแชร์ไอเดียการลงทุนนั่นเองครับว่าวันนี้ทำกำไรได้เท่าไหร่นะฮะแต่วันนี้นะครับผมพอร์ตแตกเรียบร้อยแล้วครับ ตามภาพนี้เลยนะฮะตามภาพนี้เลยนะฮะเพราะว่าคือแต่ต้องบอกงี้นะฮะมันเป็นการแตกในแผนนะเพราะว่าใน1เดือนเนี่ยผมตั้งไว้2พอร์ตนะฮะเพื่อจะลงทุนและอีกพอร์ตไปตามคืน แต่ผมเพิ่งแตกเมื่อวานทีนี้ผมก็ยังประมาณว่าจะพักประมาณสักวัน2วันเดี๋ยวค่อยเติมนะฮะเติมแล้วก็เอาอีกพอร์ตมาตามนะฮะซึ่งเหตุผลในการแตกของผมเนี่ยผมก็มานั่งดูที่ผมอัดไว้นะว่ามันผิดพลาดประการใดนะผมก็จับได้หลายประเด็นเลยครับอันดับแรกเลยคือวันนั้นนะผมมีธุระด่วนมากนะผมก็เลยตื่นมาแล้วผมก็คิดว่าจะเอากำไรเนี่ยนะสักวินละพันนะ2วินก็จบแล้วแป๊บเดียวนะฮะแล้วผมก็ตื่นมาปุ๊บผมก็เทรดเลยเปิดคอมเทรดเลยนะฮะโดยผมไม่สนเลยผมคิดอย่างเดียวว่ากูคงไม่ซวยนะหรอกไม่คงไม่พลาดนะไม่ดูแรงนั้นนะฮะเอาแค่5ไม้นะแต่ปรากฏว่าวันนั้นนะครับกราฟนะครับมันเป็นอย่างนี้เป็นขึ้นแท่งเดียวนะครับแล้วก็ลงแท่งเดียวเนี่ยแล้วผมก็ใช้ Marubozu นะฮะที่ผมใช้ประจำเนี่ยปกติแล้วสคริปต์อันเนี้ยมันจะเทรดดีตอนที่มันเป็นเทรนขึ้นหรือไม่ก็เป็นเทรนลงนะแต่ถ้ามันเป็น sideway แบบแท่งขึ้นแท่งลงแท่งขึ้นแท่งลงเนี่ยนะฮะมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะแล้ววันนั้นผมก็รีบไงแล้วผมก็แบบ ไม่ได้สนใจอะไรมากก็กะว่าคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งแต่ปรากฏว่าไปไม้หนึ่งก็แล้วนะฮะไม้3ก็แล้วจนจบที่ไม้5เพราะว่าผมใช้แค่5ไม้นะเวลาลงทุน วีละพันเนี่ยนะฮะก็เรียบร้อยครับโอ้โหแตกเรียบร้อยเศร้ามากเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับสู้ต่อครับยังไงนักรบต้องมีบาดแผลอยู่แล้วนะฮะวันนี้ก็มาแชร์ไอเดียว่าพอแตกแล้วนะให้เพื่อนๆได้เป็นไอเดียแล้วกันนะครับเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันมีได้มีเสียอยู่แล้วดังนั้นเราต้องจำกัดความเสี่ยงให้มากที่สุดและที่สำคัญนะฮะการมีเงินต้นเหลือนะฮะเพื่อจะไปตามทุนต่อหรือว่าลงทุนต่อแล้วใช้สติให้มากขึ้นเป็นสิ่งที่ดีครับยังไงก็ฝากไว้เป็นบทเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะแก้พอร์ตต่อไปอย่างไรนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ